สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 106 มาแล้วจ้า จะมีบ้านของใครเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ ก่อนจะดูก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ปอด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยจะดีมากๆเลยค่ะ โอเค หลังแรกจะบอกว่าน่ารักมาก นี่ของใครไม่รู้ สวัสดีค่ะพี่ปอ หนูใช้อีเมลพี่หนูให้พี่ไปบ้านของหนูได้ไหมคะ บ้านขาวชมพูเคยส่งไปแล้วเมื่อ ID ที่ 15เหรอ <laughs> ชื่อน้องอะไรนะ น้องเมย์หรือเปล่าคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างน้องเมย์เฮ้ยน่ารักนะ อีตรงเนี้ยมันน่าจะทำยากอยู่นะเนี่ย อีกโค้งๆเนี่ย คือมีความพยายามมากอะทุกคน ใช่ สวยสวยสวย เก่งมากเลยค่ะน้องเมย์บอกชื่อบอกบ้านมาด้วยขาวชมพู มาง่ายมากเลยค่ะนะเฮ้ยสวยจริงๆ สวยจริงๆ เก่งมากเลยนะคะ นี่ทำลูกกรงตรงนี้หน่อยกลัวตก <laughs> พี่ปอยุ่ง <laughs> อยากบอก อยากบอก นี่เห็นป่ะ เฮ้ยเก่งนะเนี่ยทำได้ดีมากเลยล่ะ 10 เต็ม 10 ไปเลยอะ สวยสวย มีตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ อันนี้อะไร เปิดตรงไหน อ๋อ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ระเบียง ระเบียง <laughs> เกือบจะไม่รู้แล้วมันคืออะไร โอเค ระเบียงเขาเรียกว่าระเบียง นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะ แล้วก็ที่ให้ลูกวิ่งเล่น ตรงนี้อะไร นี่อะไร สังสรรค์เหรอ เอาไว้เล่นน้ำในเขาเรียกอะไรนะ เล่นน้ำในที่ร่มๆใช่ไหมเฮ้ยสร้างดีนะ สร้างสวยเลยแหละ อย่างนี้แหละน่ารักดี โอเค น่ารักมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นบ้านต้นไม้นะคะทุกคน เฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป มา พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยค่ะ อยู่ที่บ้านผู้หญิงแล้วมันไม่ใช่บ้านผู้หญิงมันอยู่ตรงเนี้ยไม่หนูผิดก็พี่ผิดนี่แหละ ใช่ ไม่หนูผิดก็พี่ผิดนี่แหละ เฮ้ยน่ารักนะ มันเล็กๆ มันกระทัดรัดดีอะเฮ้ยสวยสวยชอบอะเอ้ยไม่ต้องใหญ่ต้องโตแต่มันน่ารักดีนะทุกคนปลอดโปร่งโล่งสบายมากเลยเห็นปะเป็นสัตว์เป็นส่วนอันนี้ห้องแบบว่าเล่นคอมพิวเตอร์ มีกินข้าวเล่นนั่งเล่นข้างนอกเฮ้ยสวยนะ เห็นไหมเป็นบ้านต้นไม้อะแล้วก็มีอะไรเนี่ยสระว่ายน้ำด้วยขยันคิดขยันทำสร้างได้แบบนี้คือเก่งแล้วนะตบมือไปเราไปหลังต่อไปกันดีกว่าทุกคนจะบอกว่าโอ้โหสวยมากเลยขาวชมพูป่ะไม่แน่ใจมันสีอะไรมั่งเนี่ยขาวชมพูอ่ะสาขาวชมพูแหละ ID หนูเองจริงๆค่ะพี่ปอไปดูหน่อยขอร้อง sakura เสริมสวยใช่ไหม คือจะบอกว่า เอ้ยมันก็สวยนะ สวยเลยแหละ สวยจริงๆ เข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนเฮ้ย ตกแต่งดีมากอะทุกคน ตกแต่งดีมากเก๋ เฮ้ย สวยสวยสวยรุด เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีอะจ้ะตรงมุมนี้เอ้ยมุมนี้ก็ดีนะ ห้องครัวแบบว่ากันกลิ่นเหม็นใช่ไหมนี่ห้องนั่งเล่น ชิลๆนี่ห้องอะไรอะห้องนอน ห้องนอนข้างล่างใช่ไหมห้องนอนใหญ่เอ้ยสวยอะ ดูดิ ดีมากเลยแล้วนี่อะไรอะ ที่วางคงวางของ อันนี้มีห้องนั่งเล่นมีสองอันเลยอะทุกคนจะรวยไปไหนเนี่ย มีเครื่องซักผ้าด้วยทุกคนฝาหน้า <laughs> เครื่องซักผ้าฝาหน้าด้วยทุกคน โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่อะไร นี่ห้องนอนเล็ก โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อันนี้ออกได้ไหมอะเฮ้ยออกได้ด้วย มาข้างนอก โอ้โห บ้านไม่ติดกับใครเลยข้างนอก สวยงามอลังการ เอ้ยดีอะชอบอะ สวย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 มากเลยค่ะนี่ เหมือนบ้านจริงจังมากเลยนะหลังเนี้ยอะต่อไปเป็นอะไรเอ่ย สถานีตำรวจทุกคน สถานีตำรวจ ใหม่ๆมาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง พี่ปอคะไปสถานีตำรวจ ของหนูนะคะพี่ อะไรประมาณนี้นะ <laughs> อาอีชะเหรอ หรือเปล่าพี่ปออ่านผิดปะ ชื่ออิสลามใช่ไหมอะ <laughs> ไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรง โอ้โห มานอนที่นี่คือแบบดีมากเลยโดนจับแล้วแบบไม่ต้องนอนแบบให้มันปวดหลังเลยนะ โอ้โห เป็นโจรที่สบายมากทุกคน อันนี้อะไรข้างบน ข้างบนจะเป็นออฟฟิศของคุณตำรวจนะจ๊ะ เห็นไหมอะ คือทำงานไม่เครียดเลยทุกคน นี่จับโจรมาแล้วอุ้ยปวดหัวเจอคดีนู้นคดีนี้ปวดหัวมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีน้ำมีขนมมีแกงมีข้าวให้กินโอ้ยตำรวจทำงานสบายมากเลยโอ้ยสวยชอบนะ เก่งมากเลยค่ะเฮ้ยสวยนะนี่มีต้นมนต้นไม้เขียวชอุ่ม ไม่แล้งไม่แห้งนะจ๊ะนี่โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าโรงพักในฝันเลยป่ะเนาะใช่ไหม มา หลังนี้เป็นบ้าน บ้านอะไรเนี่ย ดำขาวแดง ดำขาวแดงกันจ้ะทุกคนก็น่ารักดีนะนี่ พี่ปอคะไปบ้านหนูหน่อยค่ะ น้องฝนแสนดี แสนดีและแสนสวยด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> สวยค่ะพี่ปอหนูสวยหาทางเข้าบ้านอยู่ เข้าทางไหนอะทุกคนกระโดดไปเลยแล้วกัน อ๋อหน้าบ้านมันอยู่ข้างหน้าทุกคนพี่ปอเข้าผิด พี่ปอเข้าผิดเดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย นี่มีนาฬิกาด้วยโอ้ยเจ๋งอะ เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งโอ้ยคิดได้ไงเนี่ย น่ารักดีอ่ะ มีห้องนอนเท่าไหร่2ห้องอันนี้ห้องน้ำบ้านสวยเหมือนบ้านเขาเรียกอะไรนะบ้านจัดสรรป่ะโครงการหมู่บ้านเงี้ยเนาะใช่ไหม ไม่ธรรมดามีห้องนอนลงมาลงมา จะไปดูข้างหน้าหน่อยซิมีอะไรบ้าง ข้างหน้ามีอะไร ทางเดินเป็นรูปอุ้มเท้าแมว สวยนะทุกคนนี่ ผิงไฟเวลาแบบว่าหน้าหนาว อีกทีหน้าหนาวผิงไฟหิมะตกอะไรอย่างงี้ นี่แม่ตู้เย็น มองเห็นทะลุข้างในเลยซื้ออะไรมาบ้าง <laughs> วันนี้ไม่ซื้อ หวยกินไปแล้วไม่ได้ซื้ออะไรเข้าตู้เย็นเลยอ่ะ ไม่น่ารักนะ เก่งอ่ะทำไมน้องๆเก่งจังอ่ะ ใช่ไหมพักนี้มีแต่บ้านสวยๆเก่งๆกันทุกคนเลยดิเห็นว่าสวยงามตระการตา ต่อไปเป็นบ้านกล่องนมนะคะทุกคนนมโรงเรียนด้วย บ้านกล่องนมนะคะหนูขอมาตั้งแต่ EP 3 แล้วขอทุก EP เลยฮือๆจริงปะเนี่ยไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นเลยทุกคน ไม่รู้อะ <laughs> ไม่เห็นขอโทษด้วยเฮ้ยก็สร้างสรรค์ดีนะความคิดนี่แบบว่าสุดยอดเลยนะกล่องนมโรงเรียนก็จะเป็นสีแหละ สีฟ้า ใครได้บ้างนมโรงเรียน ใครยังกินอยู่กินเข้าไปจะได้สูงๆแต่ถ้าใครแบบว่ามีเกี่ยวกับฮอร์โมนนะกินไหมก็ไม่ดีนะมันจะเป็นสิวนะจ๊ะทุกคนใครเป็นสิวเยอะก็หยุดกินนะจ๊ะ มันทำให้สูงก็จริงมันมีแคลเซียมแต่มันก็จะแบบว่าเป็นสิวอะ ใครมีสิวลองสังเกตดูลองหยุดนมดูนะเผื่อสิวจะหายนะจ๊ะทุกคน โอเคต่อไป พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยค่ะอายุ7 ขวบเป็นร้านขายข้าวแกงป่า ขายแกงป่า ขายแกงป่าโอเค จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นร้านอาหารเล็กๆเล็กๆที่อยู่ในบ้านของเราเองนะจ๊ะนี่ ตกแต่งไปนิดหน่อยหมดงบไปประมาณ 380,000 ทำไมพี่ปอทำไมงบเยอะจังโดนช่างโกงจ้าใช่ เห็นไหมเขาก็สร้างได้ลองสร้างกันดูทุกคน ไป หลังต่อไปดีกว่านี่คืออะไรบ้านสีชมพูหวานแหววสไตล์บาร์บี้ใช่แล้วสไตล์บาร์บี้ได้ดูดิของใคร แก้มใสอายุ9 ขวบนะคะบ้านสีชมพูได้โปรดสร้างเองนะคะ เชื่อสร้างเองอันนี้เชื่อมาก 100% 1000% 1,000,000% เลยอ่ะโอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ อันนี้อะไร ไม่ใช่ทางเข้า อันนี้น่าจะเป็นข้างหลัง ไปเลยข้างหลังทุกคน มีน้องดอกบอกว่าพี่ปอละครสั้นพี่ปออ่ะมันค้างไว้กี่เรื่องแล้ว จำไม่ได้ว่ากี่เรื่อง ยังคิดไม่ออกเลยทุกคน นี่น้องสร้างน่ารักมากทุกคนเห็นไหม เป็นบ้าน แบบว่าเฮ้ยออกแนวสไตล์รีสอร์ทรู้จักรีสอร์ทปะนี่ สไตล์รีสอร์ทมีหลายหลังด้วย จิบไวน์ก่อนผู้ดีผู้ดี <laughs> ไปเราไปดูหลังต่อไปกันดีกว่าจะบอกว่าหลังนี้น่ารักเนี่ยนะคือแบบ น้อย น้อยแต่มันน่ารักอ่ะ มา น้องอะไร น้องชมพู่ ชมพู่อายุ 12 ปีนะคะ ไปดูบ้านของน้องกัน เห็นไหมเดี๋ยวหาทางเข้าก่อน เป็นบ้านลูกกง คือแบบว่านอนนี่ต้องใส่เสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวนะทำไมคะพี่ปอ ยุงกัด <laughs> ยุงกัด แต่บ้านแต่สร้างดีนะ สร้างดีนะ ดูเดี๋ยวเห็นป่ะ ดูมันโล่งๆ มันโปร่งๆดีอะ กินข้าวแล้วก็ดูทีวีไปด้วย โอ้ มีความสุขมากเลยเห็นป่ะนี่ <laughs> ดูไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ล้างจานเดี๋ยวเอ๊ะน่ารัก ชมพูขาวเห็นไหมเฮ้ยสร้างเก่งนะอันเนี้ยสวยดี ชอบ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  น่ารักมากเลยนะจ๊ะ มันน่าเลยเลย เอ้ยสวยทุกหลังเลยนะจ๊ะวันนี้เห็นไหม เอ้ยน่ารักอันนี้เปิดไปเจออะไรเจออะไรเจออะไรฮ่าไม่เจออะไร งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย